คุณจะไม่กล้าพูดอังกฤษถ้าติดสิ่งนี้นะคะ วันนี้ครูณิชาจะมาบอกเลยว่า 90% ของลูกศิษย์ของครูณิชานะคะ ที่เข้ามาเป็น VIP เนาะแล้วก็ให้ครูได้ coaching ตัวต่อตัวนะคะว่าทำไมเขาพูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้สักที หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดอะไรเงี้ย สิ่งหนึ่งเลยนะ 90%มีเขาติดอยู่หนึ่งเรื่องก็คือติดความ perfect นะคะ ติดความ perfect เมื่อคุณติดความ perfect เนี่ยโอ้อันนี้สมบูรณ์แบบหรือยังโอ้อันนี้สำเนียงดีหรือยังโอ้ฉันทำเป๊ะหรือยังอะไรแบบเนี้ยทำให้เกิดอะไรคะคิดเยอะเกินไป แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดนะคะ ไม่กล้าที่จะลงมือทำทั้งที่อะไรโอ้เป็นผู้บริหารนะประสบความสำเร็จคือเก่งทุกอย่างไงติดแค่ภาษาอังกฤษเรื่องเดียว แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ติดภาษาอังกฤษนะคะ ติดความ perfect นั่นเองกลัวมันจะไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่กล้าพูดออกมานะคะ แต่มันจะไม่สมบูรณ์แบบถ้าคุณไม่ลองดู โอเคคำว่า perfect จริงๆเราก็ไม่มีนะคะ มันคือการที่คุณสร้างขึ้นมาเองเท่านั้นเองนะว่า โอ้ให้ฉันสำเนียงเป๊ะก่อนฉันถึงจะกล้าพูดนะคะ ถึงวันนี้คุณยังไม่กล้าพูดนะคะ มันก็จะไม่มีทาง perfect เพราะคุณต้องพูดก่อนจนกว่าสำเนียงจะดีขึ้น สำเนียงจะฟังดูเพราะขึ้นอะไรแบบนี้นะคะครูณิชาก็เหมือนกัน เมื่อก่อนถ้าครูคิดว่าอูรอให้สำเนียงฉันเป๊ะก่อนฉันถึงจะกล้าเอาไปพูดกับฝรั่งนะคะ ก็จะไม่มีครูณิชาในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะ คือคุณกำลังคิดว่าโอ้ภาษาอังกฤษฉันไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปลองพูดก่อน ไปลองพูดให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ได้ยินอะไรหรืออะไรก็ค่อยๆ ปรับไปนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่มีทางรู้ว่าคุณพูดได้เก่งแค่ไหน หรือว่าพูดได้ดีแค่ไหนสำเนียงดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่กล้าเอาไปพูด ไม่กล้าเอาไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณติดนะ ติดตรงไหนแล้วก็อยากจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยสามารถที่จะปรึกษาครูณิชาได้นะคะ ตอนนี้ครูณิชาเปิดรับ VIP English นะคะ Coaching ตัวต่อตัวนะคะ one on one coaching สามารถที่จะมาฝึกภาษาอังกฤษกับครูนะคะ หรือว่าจะปรับสำเนียงก็ได้นะคะ จะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น เพราะวันนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเอออยากจะพูดภาษาอังกฤษ แต่ไม่รู้จะไปคุยกับใครนะคะ ก็สามารถที่จะทักไลน์เข้ามารับใบสมัครได้เลยนะคะครูณิชาจะคัดก่อนเพราะว่าไม่สามารถที่จะรับทุกคนได้นะ มีคนติดต่อเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าครูณิชาจะดูก่อนนะคะว่าขอคนที่เปิดใจพร้อมนะแล้วก็ตั้งใจจริงๆ เพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะ คุณก็มาแบบพร้อมนะแล้วครูณิชาก็จะพร้อมช่วยเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคอร์สเนาะสามารถรับใบสมัครได้นะคะ ทักไลน์มาที่ Line @krunichaa Line @krunichaa นะคะ วันนี้ครูอยากจะบอกว่า nobody is perfect, but if you don't start, perfect is so so far away นะคะ วันนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่ถ้าคุณไม่เริ่มต้นนะคะ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างคำว่า perfect ก็จะไม่มีวันมาถึงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ด้วยความรัก This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy. Bye.